ละทั้งหลายกล่าวมาว่าไขญาดูราเจ้าอาจารย์มันผู้งานี้เป็นอาจิกะโจรถือเอาติน แห่งแปะตัวหนึ่งเหตุดังอันตูตั้งหลายก็ถือมันมาบัดนี้และโพธิสัตว์เจ้าก็กล่าวว่าเตนะหิ พี่และมีดังนี้สู่ตั้งหลายกะตำยังมิตรวินตกะผู้นั้นเป็นข้าแห่งสู่ตั้งหลายแล้ว คือแก่เรางาเตอมันผู้นี้อาศัยซึ่งเรามาก็จากมีจริงวิจารเตมโนสาอันบคนตั้งหลายผูกนั้น จ้างเฮยังมิตรวินตกะแก่โพธิสัตว์เจ้าโดยกรรมว่าไอ้ยะคาแห่งเจ้า อาจาริยาสาธุงดีนักแลบ่อันแล้วก็หนีเมืองแลอาทะในการนั้นโพธิสัตว์เจ้าก็ถามซึ่งมิตรวินตกะว่าดูกรามิตรวินตกะตวงอันวตาน เมืองไปอยู่ที่ใดจังการอนันต์ประมาณเต้านี้จาโสกะตะปังอัตนะกะกัมปังกาโรเจเสส่วนอันว่ามิตรวินตกา ก็บอกยังอันเปิงกะตำโดยโตนจุภการและโพธิสันโตอันว่าโพธิสัตว์เจ้าก็กล่าวดังนี้ว่าโกปุกะโรอันมาปุกะละผู้ใด อันว่ากะตำมาตานกรรม แห่งคนแปลว่าผู้เป็นนภโยจนาส่วนคนผู้นั้นมันก็เตียนย่อมได้ถึงยังตุก โดยประการดังนี้แล้วก็กล่าวยังคาถาเนละอัฏฐกามสาหิตานุกัมปิโต อาจาวมังกะโรติสาสนังอาจารย์ปโมลัพพังมิตาวิญญาโสจะติติพนโตมานาเว เนวกาดุกรามานวะตั้งหลายเยนะโย โลอันว่าคนผู้ใดและบ่มีกระทำนั้นยังฟังคำสั่งสอนแห่งคนผู้สอน <coughs> มันก็ฮือจำเริญอนุเคราะห์งาฮือเป็นพโยจนะโยนโรวันว่า คนผู้นั้นมันก็เดือดนร้อนใจนักกิมิวาจักอุปมาดังฤาจาคือเป็นดังมิตรวินตกะอันถือเอาตีนแห่งแปะ นั่นแรกกุจิตาปโรรัตันโตอันว่าได้อายังอาหารปอเต็มในต้องอันเถนเจ้าโตนั้นหากได้ ในอัตภาวะสามดังอันเดดังนี้ก็เมื่อได้เป็นยักษ์500 ชาตินั้น ได้กินยังกับพระมรปอเต็มต้องวันเดียวได้เป็นสุนัข500 ชาติได้กินข้าวอันคนหัก ลากงาเสียปอเต็มในวันเดียวงาเนืองปางเป็นปัจฉิมาพี พระปิกะงาวันจักงาเข้าสู่ปรินิพพานได้กินน้ำหวานสี่ประการโดยอนุภาวะแห่งธรรมเทศนา ปฏิสาริบุตรเถรเจ้านี่ถึงอาเตหนึ่งแรกะระนังนามะอันบักขตำฮือ เป็นอันตรายแก่ราบแห่งอาตานผู้อื่นนี่ เป็นโทษอันหึกงาหยาบหนักโดยประการดังพระพุทธเจ้าหากเทศนามานี้และเหตุการณ์ดังอันปุกกะยิงใจขหัสนักบวชตนได้ก็ดีอย่าได้มี ดิษยาสางายวนกวนเก่าเฮอเป็นอันตรายแก่ราบแห่งตานผู้อื่นแม่นผู้ต่ำยอบกว่าตน ก็ดีก็อย่าได้มีแต่จริงแดเตอตัสสมิงกาเลสาโสปิอาจาริโยมิตาวินตะโกปิยถากรรมสโก กะโตตัสสมิงกาเลในการานันโปติสันเจ้าตนเป็นอาจาริยะก็ดีมิตาวินตะกะผู้เป็นอันเตวาสิกะก็ดีกันจุติจากอัตภาวะอานัน ก็ไปตามกรรมแห่งตนและสันทาสปัญโยพระพุทธเจ้านำเอามายังธรรมเทศนาอันนี้ว่าภิกขเวดูลาภิกขุตั้งหลาย ส่วนว่าบ้างโลรติสะภิกขุตอนนั้นได้กระทำยังสภาวะอันหาลาภะบ่ได้ก็ดี ยังภาวะอันใดยังอริยมรรคก็ดีก็หากได้กระทำโดยตนแต่สิ่งเดียวโดยดังพระตถา กตาหากเทศนามาแก่ตานตั้งหลายนี้และบาอันแล้วพระก็อนุสนที่ติดต่อยังอตีตะ และปัจจุบันนะจุมนุมายังจาตกะวากาตะ ตามิตะวินตะโกโรลติสะเทโลอาโหสิติสามะโมคะ จาริโยปนะอาหาเมปฏิภิกขเวดุรามภิกขุตั้งหลาย มิตาวินตกาอันบ่ฟังเอาคำสอนวันนั้นคือมาได้โลรติสะเถนบัดนี้แลปันดังติสะ ปาโมขะอาจารย์วันนั้นคือหากมาได้พระตถาคตะอันตนเป็นที่จัง เตเปิงแก่โลกตั้งสามบัดนี้แลโสราจาตะกังนิทิตัง ก้าวยังเลละจาตกะก็บังคมสมเร็จเสด็จ